สไตล์ของตัวบ้านที่เป็นสไตล์ Modern Tropical ครับ จะเห็นว่าตัวบ้านนะมีความเป็นกรอบ จะมีการสอดแทรกซุ้มเส้นโค้งนี้เอาไว้ เพื่อลดทอนองค์ประกอบของ Modern เนี่ยไม่ให้ดูแข็งจนเกินไปด้วยครับ ระบบการก่อสร้างแบบก่ออิฐฉาบปูนจะยืดหยุ่นต่อการปรับฟังก์ชันในตัวบ้านได้หลากหลายมากๆ เราอยากจะทุบผนังออก อยากจะเปลี่ยนหน้าต่างตรงนี้เป็นประตู ซึ่งระบบเนี่ยเราสามารถทำได้โดยไม่กระทบกับโครงสร้างหลักของตัวบ้านเลย ซึ่งจากที่ผมไปดูผังของโครงการนี้พบว่าตัวโครงการน่ะสามารถจัดตำแหน่งบ้านน่ะทำให้ทุกโซนน่ะสามารถได้รับความเป็นส่วนตัวได้ทั้งหมดเลย แล้วก็ตำแหน่งของบ้านทุกๆหลังอ่ะก็จะเป็นแปลงริมกับแปลงมุมทั้งหมดเลย สำหรับใครนะครับที่กำลังตามหาบ้านเดี่ยวอยู่ และมีงบประมาณเริ่มต้นอยู่สัก ห้า ล้านบาทนะครับต้องไม่พลาด The Sneak อี พี นี้เลยครับ ที่นี่คือโครงการ MITTI ลำลูกกา-คลอง หก จากบริษัทสัมมากรนะฮะซึ่งเขาทำบ้านออกมาเป็นสไตล์ Modern Tropical นะครับ แล้วก็ระบบการก่อสร้างบ้านเนี่ยเป็นแบบก่ออิฐฉาบปูนด้วย ทำให้เราสามารถยืดหยุ่นต่อการปรับฟังก์ชันหรือ built-in ภายหลังได้ และจุดเด่นอื่นๆของโครงการนี้จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวตามผมไป sneak กันเลยครับ อย่างแรกนะครับเรามาเริ่มกันที่ตัวบ้านก่อนเลยครับ ปัจจุบันโครงการเนี่ยเขาจะเปิดขายเป็นบ้านเดี่ยว สอง ชั้น และมีให้เลือก สอง แบบด้วยกันครับ เริ่มที่แบบแรกเนี่ยจะเป็น สาม ห้องนอน และแบบใหญ่เนี่ยจะเป็น สี่ ห้องนอน ทั้งคู่เนี่ยจอดรถได้ สอง คัน แล้วก็ราคาเริ่มต้นที่ สี่จุดเก้าเก้า ล้านบาท ซึ่งจากที่ผมไปดูบ้านทั้ง สอง แบบมาแล้วเนี่ยจะสรุปจุดเด่นภาพรวมใหญ่ๆได้ถึง สี่ จุดด้วยกันนะครับเริ่มที่ข้อแรกเลยก็คือสไตล์ของตัวบ้านที่เป็นสไตล์ Modern Tropical ครับ ซึ่งสไตล์นี้นะฮะเขาทำภาพรวมของตัวบ้านออกมาเนี่ยค่อนข้างมีความเป็น Modern เยอะนิดหนึ่งนะครับ จะเห็นว่าตัวบ้านนะมีความเป็นกรอบ แล้วก็มีการใช้องค์ประกอบของเส้นตั้งที่มีการเซาะร่องแนวผนังตรงนี้เอาไว้ แล้วก็กลุ่มสีของตัวบ้านเนี่ยหลักๆจะเป็นสีขาว สีเทา สีน้ำตาลอมเทานิดนึง เป็นกลุ่มของสี monochrome ที่มีความร่วมสมัยนั่นเอง และนอกจากนี้นะครับบริเวณที่ชั้นหนึ่งเนี่ยจะมีการสอดแทรกซุ้มเส้นโค้งนี้เอาไว้ เพื่อลดทอนองค์ประกอบของ Modern เนี่ยไม่ให้ดูแข็งจนเกินไปด้วยครับ อย่างที่สองนะครับก็คือระบบการก่อสร้างแบบก่ออิฐฉาบปูนครับ ซึ่งอันเนี้ยจะยืดหยุ่นต่อการปรับฟังก์ชันในตัวบ้านได้หลากหลายมากๆ ถ้าใครซื้อบ้านไปแล้วรู้สึกว่าเราอยากจะทุบผนังออก อยากจะเปลี่ยนหน้าต่างตรงนี้เป็นประตู ซึ่งระบบเนี่ยเราสามารถทำได้โดยไม่กระทบกับโครงสร้างหลักของตัวบ้านเลย รวมไปถึงตัวบริเวณลานซักล้างด้านหลังบ้านเนี่ยก็มีการลงเข็มเท่ากับตัวบ้านมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าเราเดินเข้าไปดูนิดนึงอ่ะเราจะเห็นว่าตัวบ้านน่ะที่มีการเซาะร่องแนวผนังตรงเนี้ยอันนี้ไม่ใช่เรื่องของความสวยงามอย่างเดียวนะครับ แต่ยังส่งผลต่อการใช้งานด้วย การเซาะร่องแบบนี้นะฮะจะสามารถช่วยลดโอกาสของการแตกร้าวของผนังได้ดีขึ้นด้วยครับ หรือแม้แต่บริเวณชายคาด้านบนที่ก็มีการเซาะร่องเช่นเดียวกัน อันนี้นะครับเวลาที่ฝนตกเนี่ยจะช่วยทำให้น้ำฝนที่วิ่งตามแนวผนังเนี่ยไม่ย้อนเข้าไปในตัวบ้านด้วยครับ ถัดมานะครับข้อที่สามนะครับก็คือเป็นตัวบ้านที่เตรียมระบบไฟสำหรับคนที่จะใช้รถพลังงานไฟฟ้าด้วยนะครับมาดูบริเวณโรงรถด้านหน้าบ้านตรงนี้กันนะครับคือตรงจุดเนี้ยเขาจะมีการเตรียมบล็อกไฟตรงนี้ไว้ให้นะฮะถ้าเจ้าของบ้านท่านไหนเนี่ยเตรียมว่าอยากจะใช้รถพลังงานไฟฟ้าหรือว่ารถ อี วี ตรงเนี้ยเราสามารถมาติด wall charge ที่ตำแหน่งตรงนี้ได้เลยทำให้เราไม่ต้องไปเดินสายไฟลอยหรือว่าเติมบล็อกไฟลอยตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็โหลดไฟของบ้านในโครงการเนี่ยจะเป็นโหลด สามสิบทับหนึ่งร้อย ซึ่งก็เรียกว่าเพียงพอต่อการชาร์จรถตรงนี้ได้แล้วนะครับและสุดท้ายข้อที่สี่นะครับก็คือตัวบ้านน่ะมีการเตรียมครัว built-in ไว้ให้นะฮะซึ่งตัวชุดครัว built-in น่ะจะเป็นตำแหน่งของเคาน์เตอร์ด้านล่างที่มีทั้ง top ครัวหน้าบานต่างๆซึ่งตรงนี้เราสามารถประหยัดเวลาในการทำครัวและค่าใช้จ่ายไปได้หลายส่วนเลยครับ ซึ่งทั้งสี่ข้อที่กล่าวมานะครับเป็นจุดเด่นภาพรวมของบ้านในโครงการนี้แต่จริงๆแล้วบ้านทั้งสองแบบเนี่ยยังมีจุดเด่นแล้วก็ฟังก์ชัน character ที่แตกต่างกันเดี๋ยวผมพาไปดูทั้งสองแบบเลยเริ่มจากแบบแรกก่อนก็คือหลังนี้ครับที่มีชื่อว่าซีลีนครับที่ดินเขาจะเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าสิบ ตารางวา พื้นที่ใช้สอยประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ตารางเมตร ฟังก์ชันก็คือ สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ จอดรถได้ สอง คัน ปัจจุบันราคาเริ่มต้น สี่จุดเก้าเก้า ล้านบาทครับซึ่งข้อดีของบ้านเดี่ยวนะครับที่หลายๆคนทราบกันก็คือเราจะมีผืนที่ดินรอบบ้านให้สามารถใช้งานมันได้นั่นเองนะครับตำแหน่งของผืนที่ดินที่สามารถใช้งานได้ค่อนข้างดีหน่อยก็คือมุมด้านหน้าบ้านฝั่งนี้เราจะมีสเปซให้เราสามารถจัดสวนเป็นไม้พุ่มไม้ดอกปลูกเป็นไม้ยืนต้นได้หรือจะใส่เป็นพื้นที่นั่งเล่นแบบบ้านตัวอย่างแบบนี้ก็ได้นะฮะถ้าใครอยากจะร่มๆหน่อยก็ไปใส่หลังคาคลุมเพิ่มเติมก็ได้แล้วก็จะมีต่อเนื่องไปกับสวนด้านข้างบ้านให้เราปลูกเป็นไม้พุ่มไม้ดอกพืชผักสวนครัวตรงนี้ก็ได้นะครับแล้วก็ตำแหน่งทางเข้าบ้านหลักๆจะอยู่ตรงนี้ซึ่งถ้าเราเข้าไปด้านในบ้านเนี่ยเราจะเจอกับพื้นที่โถงรวม common area ขนาดใหญ่ที่เขาจัดออกมาเป็น สอง ฟังก์ชันด้วยกัน ก็คือฝั่งด้านหน้าเนี่ยเป็น living area หรือว่าพื้นที่นั่งเล่น ส่วนฝั่งด้านหลังเนี่ยจะเป็น dining area หรือว่าพื้นที่รับประทานอาหารนะครับ ทั้งสองฟังก์ชันเนี่ยจะได้แสงธรรมชาติรอบบ้านเลยทำให้บ้านเนี่ยดูโปร่งมากๆ พื้นที่นั่งเล่นอ่ะเราวางโซฟาประมาณสัก สามถึงสี่ ที่นั่งได้เลยนะครับ แล้วก็ตำแหน่งที่น่าสนใจคือ การจัด dining area ด้านหลัง บ้านตัวอย่างเนี่ยเขาจะมีการทำอ่าเขาเรียกว่าตู้เก็บของทั้งสองฝั่งนี้ให้เกิดการใช้ประโยชน์มากที่สุด รวมไปถึงใส่เป็นเบนช์มานั่งตรงนี้ ให้เราทำเป็นพื้นที่นั่งแทนเก้าอี้กินข้าวได้ แล้วตำแหน่งตรงนี้นะครับจะได้หน้าต่างฝั่งด้านหลังด้วยได้แสงธรรมชาติด้วย ซึ่งผมเชื่อว่าเวลาเราใช้ชีวิตอะโต๊ะกินข้าวเนี่ยอาจจะไม่ได้มีพวกจานเนี่ยวางไว้ตลอดเวลา ก็อาจจะใช้งานเป็นโต๊ะทำงานได้ด้วยในช่วงเวลากลางวันนะครับ แล้วก็ปกติก็คงนั่งกันประมาณสักสี่คน แต่ถ้ามีแขกมาก็เสริมเก้าอี้ที่หัวท้ายโต๊ะเป็นหกที่นั่งได้นะครับถัดมาเดี๋ยวพาไปดูอีกฝั่งหนึ่งของตัวบ้านครับ ฝั่งนี้ก็มีความน่าสนใจเหมือนกันนะครับ คือบ้านหลังนี้จะมีห้องน้ำที่ชั้นล่างอยู่ตรงนี้ แต่ห้องน้ำห้องเนี้ยมีการใส่พื้นที่อาบน้ำมาให้ด้วยอยู่ตรงมุมห้องทำให้เราเนี่ยสามารถแบ่งมาใช้งานห้องน้ำในชั่วโมงเร่งด่วนได้ ช่วงเช้าๆที่ลูกๆรีบก่อนจะไปเรียนเนี่ยก็แบ่งมาอาบน้ำข้างล่างได้นะครับ ฝั่งตรงข้ามของห้องน้ำเนี่ยจะมีตำแหน่งของห้องเก็บของ ซึ่งเรียกว่าเป็นห้องเก็บของขนาดค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ ตัวผมสามารถเดินเข้าไปด้านในได้เลย เก็บพวกกระเป๋าเดินทาง จักรยาน ถุงกอล์ฟอะไรต่างๆในห้องนี้ได้เลยนะครับและสุดท้ายตำแหน่งของห้องครัวไทยเนี่ยจะอยู่มุมฝั่งด้านหลังบ้านตรงนี้นะครับ ซึ่งขนาดของห้องครัว ถือว่าค่อนข้างใหญ่เลยนะ และอย่างที่ผมบอกไปตอนด้านหน้าบ้านว่าบ้านหลังเนี้ย built-in ชุดครัวมาให้ก็คือเจ้าชุดนี้เนี่ยแหละฮะ ตัว top ครัวเนี่ยจะเป็นหินแกรนิตสีดำนะครับ ค่อนข้างแข็งแรงเลย แล้วก็ด้านล่างเนี่ยจะเป็นช่องที่วางไมโครเวฟได้ มีหน้าบานลวดลายไม้ แล้วก็พวก fitting ต่างๆนะเป็น soft close ด้วยนะฮะ รวมไปถึงตรงนี้จะมีช่องแสงขนาดใหญ่ที่อยู่ใกล้ๆตรงซิงค์ล้างจาน เวลาเราล้างจานเสร็จก็ผึ่งจานตรงนี้ระบายอากาศได้ค่อนข้างดีด้วย แต่ว่าทางโครงการเนี่ยเขาจะไม่ให้ตัวเตากับที่ดูดควันมาให้ ตรงนี้เราสามารถไปติดตั้งเพิ่มได้ หรือว่าจะทำเป็นตู้แขวนผนังด้านบนเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บของก็ได้นะครับ นอกจากนี้ฝั่งนี้ด้วยฮะ ฝั่งนี้เรายังสามารถแบ่งมาวางตู้เย็นได้กับเครื่องซักผ้า ซึ่งเราสามารถวางเครื่องซักผ้าในตัวบ้านได้แบบนี้ก็ยืดอายุการใช้งานของเขา ตัวโครงการเนี่ยเตรียมระบบท่อน้ำดีน้ำทิ้งไว้ให้ตรงพื้นที่ห้องครัวตรงนี้แล้วด้วย แล้วก็ด้านนอกก็จะเป็นโซนของลานซักล้างนั่นเองครับ ทุกคนครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจก็คือบันไดของบ้านหลังเนี้ยเขาเป็นโครงสร้างคอสลอหรือว่าคอนกรีตเสริมเหล็กด้วย ซึ่งข้อดีของโครงสร้างเนี่ยคือเราสามารถเดินขึ้นเดินลงได้ค่อนข้างเงียบเชียบ แล้วก็แข็งแรงคงทนด้วย และชานพักยังทำเป็นผืนผ้าขนาดใหญ่ ที่เวลาเรากลับตัวทำได้ค่อนข้างง่ายและปลอดภัยอีกต่างหากนะครับถ้าเราขึ้นมาที่ชั้นสองแล้วเนี่ยเราจะมีทั้งหมดสามห้องนอนด้วยกันนะครับซึ่งห้องนอนของลูกๆเนี่ยจะอยู่มุมบ้านฝั่งด้านหลังแล้วก็ด้านหน้าบ้านทั้งสองห้องเนี่ยจะออกมาแชร์ห้องน้ำร่วมกันที่โถงทางเดินด้านนอกตรงนี้นะฮะสามารถอาบน้ำได้แต่อย่างที่ผมบอกไปว่าชั่วโมงเร่งด่วนเนี่ยเราสามารถแบ่งลูกคนหนึงไปอาบน้ำข้างล่างก็ได้นะครับส่วนของห้องนอนฝั่งด้านหลังเนี่ยไอเดียของบ้านตัวอย่างนะเขาแต่งให้ดูว่ากรณีที่เรามีลูกคนเดียวใช้ห้องนอนห้องเดียวนะครับห้องนี้เราสามารถปรับเปลี่ยนเป็นห้องอเนกประสงค์อย่างห้องพักผ่อนหรือว่าห้องทำงานก็ได้ส่วนห้องด้านหน้าเราก็ใช้งานเป็นห้องนอนปกติเนี่ยแหละครับซึ่งสเปซของห้องนี้จะเรียกว่าก็ไม่ได้ต่างกันมากนะฮะแต่ว่าจะได้ช่องแสงเยอะหน่อยได้ความโปร่งโล่งขึ้นนิดนึงถ้าเราวางเตียงไซส์สามฟุตครึ่งแบบนี้เราจะทำให้มีพื้นที่รอบๆเตียงอ่ะเหลือเยอะขึ้นใส่เป็นมุมโต๊ะทำการบ้านอ่ามุมโต๊ะข้างหัวเตียงแล้วก็ built-in ตู้เสื้อผ้าอีกฝั่งหนึ่งได้นะครับแล้วสุดท้ายเดี๋ยวพาไปดูห้องนอนคุณพ่อคุณแม่หรือว่า master bedroom กันนะครับซึ่งเรียกว่าห้องเนี่ยจะเป็นห้องขนาดใหญ่สุดของบ้านหลังนี้แล้วล่ะโดยห้องนี้นะฮะจะกินพื้นที่ตั้งแต่ฝั่งด้านหน้าบ้านไปจนถึงฝั่งด้านหลังบ้านเลยนะครับจะเห็นว่าห้องนอนห้องเนี่ยเขาไม่ได้ใส่ฟังก์ชันระเบียงภายนอกมาให้เพราะว่าเขามองว่าเป็นพื้นที่ที่อาจจะไม่ค่อยได้ใช้งานเท่าไหร่เขามาเน้นพื้นที่ด้านในห้องที่เราใช้งานบ่อยๆเป็นหลักเลยนะฮะซึ่ง space ตรงเนี้ยวางเตียง king size ได้แน่ๆเหลือพื้นที่ด้านข้างซ้ายด้านขวากว้างๆเลยแล้วก็ตรงนี้จะเป็นมุมที่อยู่ใกล้กับช่องแสงที่วางเป็นไอเดียของมุมโต๊ะเครื่องแป้งหรือว่าโต๊ะแต่งหน้าและห้องนี้นะฮะจะมีพื้นที่ที่เราใส่เป็นตู้เสื้อผ้า built-in ได้ค่อนข้างเยอะด้วยนะฮะมีตั้งแต่แนวผนังฝั่งนี้นี้ใส่มาได้สามหน้าบานและแล้วก็ยังมีตำแหน่งที่อยู่บริเวณด้านหน้าห้องน้ำที่ใส่ตู้เสื้อผ้าได้อีกหลายหน้าบานเหมือนกันนะครับตำแหน่งของพื้นที่แต่งตัวอยู่บริเวณด้านหน้าห้องน้ำเลยเราอาบน้ำเสร็จก็ออกมาแต่งตัวได้เลยนะครับแล้วก็ห้องน้ำห้องนี้จะมีพื้นที่อาบน้ำที่ใหญ่ขึ้นด้วยครับ ถัดมาครับเรามาดูบ้านหลังใหญ่ของโครงการนี้กันบ้างนะครับที่ชื่อว่าเซราฟีนครับบ้านไทยเนี่ยที่ดินเริ่มต้นจะใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับเริ่มที่ ห้าสิบสองจุดเก้า ตารางวา พื้นที่ใช้สอยประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบสอง ตารางเมตร ฟังก์ชันคือ สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ จอดรถได้ สอง คัน ปัจจุบันราคาเริ่มต้น หกจุดสองเก้า ล้านบาทครับ ซึ่ง character ของบ้านน่ะพอเราเข้ามาที่ส่วนโถงหลักกลางบ้านน่ะจะคล้ายๆกัน จะเป็น common area ที่ฝั่งด้านหน้าเป็นพื้นที่นั่งเล่น ฝั่งด้านหลังน่ะจะเป็นมุมโต๊ะรับประทานอาหาร ส่วนที่แตกต่างกันของบ้านหลังนี้ก็คือบ้านหลังนี้มี สี่ ห้องนอนใช่ไหมครับ ห้องนอนห้องหนึ่งเขาจะอยู่ที่ชั้นล่าง จริงๆแล้วตำแหน่งของห้องนอนน่ะจะอยู่ตรงนี้ครับ แต่เนี้ยจะเป็นไอเดียของบ้านตัวอย่างที่มีการทุบผนังหรือประตูออก แล้วก็รวม common area ให้มันใหญ่ขึ้นเป็นรูปตัว L นะฮะ แต่ว่าถ้าใครจะมีผู้สูงอายุมาอยู่อะห้องนี้ก็เก็บเป็นห้องนอนได้นะครับ ไอเดียของบ้านหลังนี้ก็เลยรวมเป็นพื้นที่นั่งเล่นที่แยกมาเป็น living area dining area แล้วก็เป็นพื้นที่อเนกประสงค์ ที่เราจะมานั่งเล่นทำการบ้านกับลูกๆก็ได้ หรือว่าทำเป็นมุมพื้นที่ทำงานก็ได้ space ของห้องเนี่ยจะค่อนข้างใหญ่พอสมควรครับ มีช่องแสงฝั่งด้านหลังบ้าน แล้วก็บานประตูที่ออกไปเชื่อมโยงส่วนด้านข้างบ้านได้ ไอเดียของเขาอ่ะเขาวางเป็นโต๊ะรับประทานอาหารที่เราสามารถเปลี่ยนบรรยากาศออกไปกินข้าวด้านนอกบ้านตอนเย็นๆกับครอบครัวก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าใครนะครับยังใช้ห้องนี้เป็นห้องนอนอยู่นะฮะตำแหน่งของห้องน้ำเนี่ยเขาจะอยู่ฝั่งตรงข้ามนิดนึงนะครับ เดินเข้าไปประมาณนี้นะครับ ซึ่งห้องน้ำห้องเนี่ยก็จะมีฟังก์ชันแยกโซนแห้งโซนเปียกสามารถอาบน้ำได้เช่นเดียวกันนะครับ บริเวณโซนเนี้จะคล้ายๆกับบ้านหลังเมื่อสักครู่นะครับ มีห้องเก็บของอยู่ฝั่งตรงข้าม มีห้องครัวไทยที่ได้ชุดครัว built-in อยู่ฝั่งด้านหลัง แล้วก็ตรงนี้จะเป็นตำแหน่งทางขึ้นบันไดไปชั้นสองนั่นเองครับ มาต่อกันที่ชั้นสองนะครับ ที่ชั้นเนี้จะมีทั้งหมด สาม ห้องนอนกับ สอง ห้องน้ำนะครับ ซึ่งห้องนอนลูกๆเนี่ยจะอยู่ซ้ายมือกับขวามือผมตรงนี้นะครับ ห้องนี้จะเป็นมุมฝั่งด้านหลังบ้านนะฮะ ส่วนอีกห้องหนึ่งที่เป็นไซส์ใหญ่ขึ้นน่ะจะอยู่มุมฝั่งด้านหน้าบ้าน ทั้งสองห้องเนี่ยออกมาแชร์ห้องน้ำร่วมกันที่โถงบันไดตรงนี้นะครับ แล้วก็ห้องคุณพ่อคุณแม่หรือว่า master bedroom อยู่ฝั่งตรงข้ามที่มีไซส์ใหญ่มากๆนะทุกคน จะบอกว่าห้องเนี่ยพอเข้ามาเราจะเห็นว่ามีช่องแสงค่อนข้างเยอะทำให้บรรยากาศเนี่ยดูสว่างโปร่งโล่งมากๆ มีพื้นที่ที่เราสามารถจัดวางฟังก์ชันได้หลากหลาย ตรงนี้วางเตียง king size ได้ แล้วก็วางชั้นวางทีวี นอนดูทีวีตรงปลายเตียงได้ ตำแหน่งตรงนี้เราบิวเป็นตู้เก็บของหรือชั้นวางของโชว์ก็ได้นะ ด้านหลังผมตรงนี้เป็นพื้นที่นั่งที่อยู่ใกล้กับช่องแสงธรรมชาติ จริงๆแล้วเราวางเป็นโต๊ะทำงานเล็กๆ เอาไว้เช็คอีเมลอ่านหนังสือตรงนี้ก็ได้นะครับ และที่สำคัญที่สุดห้องนี้นะฮะมีพื้นที่แต่งตัวขนาดใหญ่เบิ้มอยู่ตรงนี้ <laughs> ทุกคน คือตรงนี้มันจะเป็นพื้นที่ขนาดใหญ่ที่วางเข้ามาเป็นรูปตัว L จริงๆแล้วอ่ะเราสามารถติดแอร์อีกตัวก็ได้ <laughs> แยกโซน เราไปใส่ประตูกั้นไม่ให้แอร์ออกอ่ะแยกเป็นโซนใครโซนมันก็ได้นะครับ ซึ่ง space ของห้องเนี่ยก็เหมาะสำหรับใครที่มีเสื้อผ้าเยอะ คุณผู้หญิงหรือคุณผู้ชายก็สามารถแบ่งกันได้เลยนะครับว่าใครจะเอากันกี่หน้าบาน แล้วตรงกลางอ่ะยังมีพื้นที่ที่เราใส่เป็น island ขนาดใหญ่ให้เก็บ accessory ได้ด้วย ตำแหน่งยังคงอยู่บริเวณด้านหน้าห้องน้ำเช่นเดียวกัน ก็มีพื้นที่แยกโซนแห้งโซนเปียกมาให้ครับ ทุกคนครับที่ดินของโครงการเนี่ยเขาเนื้อที่รวมๆกันประมาณสัก สามสิบเก้า ไร่นิดๆเองนะครับซึ่งลักษณะรูปแปลงของที่ดินของเขาเนี่ยจะเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าแนวยาวลึกเข้าไปเลยนะฮะลึกไปประมาณสักหนึ่งกิโลเมตรนิดๆนะครับซึ่งจากที่ผมไปดูผังของโครงการนี้พบว่าตัวโครงการน่ะสามารถจัดตำแหน่งบ้านน่ะทำให้ทุกโซนน่ะสามารถได้รับความเป็นส่วนตัวได้ทั้งหมดเลยแต่ว่าจะจำแนกออกเป็นหลักๆอยู่สองกลุ่มด้วยกันนะครับพูดถึงกลุ่มแรกก่อนก็คือกลุ่มบ้านที่อยู่เป็นคลัสเตอร์แต่ละซอยนะครับซึ่งทุกๆซอยเลยจะมีบ้านไม่เกินสี่หลังทั้งหมดทั้งโครงการเลยจะมีบางซอยเนี่ยที่มีบ้านอยู่ประมาณสักสองหลังนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่อะจะมีสี่หลังแบบที่ผมยืนอยู่ตรงนี้เท่ากับว่าการที่เขาวางบ้านแต่ละซอยอ่ะมีแค่สี่หลังเนี่ยเราก็จะอยู่เป็นสังคมค่อนข้างส่วนตัวมีเพื่อนบ้านล้อมรอบสามหลังแล้วก็ตำแหน่งของบ้านทุกๆหลังอ่ะก็จะเป็นแปลงริมกับแปลงมุมทั้งหมดเลยซึ่งเท่ากับว่าเราจะติดกับเพื่อนบ้านแค่หนึ่งฝั่งด้านข้างเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ตัวตำแหน่งบ้านที่อยู่ในซอยคลัสเตอร์แบบเนี้ยเขาจะวางตำแหน่งด้านหน้าบ้านอ่ะเป็นทิศเหนือกับทิศใต้ทั้งหมดเลยนะฮะซึ่งข้อดีของหน้าบ้านทิศเหนือทิศใต้คืออย่างฝั่งทิศเหนือเนี่ยช่วงบ่ายก็จะร่มเงาหน่อยนะครับเพราะว่าแดดอ้อมฝั่งด้านหลังบ้านส่วนทางฝั่งทิศใต้นะครับข้อดีก็คือจะมีปริมาณลมอ่ะวิ่งเข้าผ่านทางฝั่งด้านหน้าบ้านอ่ะมากกว่าทิศเหนือในปีปีหนึ่งนั่นเองนะครับและอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยฮะของบ้าน character ในโซนนี้ก็คือบ้านที่อยู่ติดกับถนน main ของโครงการครับซึ่งตำแหน่งของบ้านที่อยู่ติดถนน main น่ะเขาจะได้มุมมองความเป็นส่วนตัวเพราะว่าไม่เห็นแนวของเพื่อนบ้านด้านหน้ามาปะทะสายตากันแต่เราจะเห็นฝั่งด้านข้างของตัวบ้านแทนและตำแหน่งของบ้านที่อยู่ติดถนน main ตรงเนี้ยเขาจะมีการปลูกต้นไม้ที่อยู่ติดถนน main ด้วยก็จะเพิ่มบรรยากาศพื้นที่สีเขียวความร่มรื่นแล้วก็เจ้าของบ้านที่อยู่ตรงติดถนน main ก็จะได้รับความเป็นส่วนตัวในการอยู่อาศัยด้วยครับ และนอกจากนี้นะครับในตัวโครงการนี้ยังมีการใส่พื้นที่ส่วนกลางหรือ Facility มาให้นะครับจริงๆแล้วเขาจะมีพื้นที่สวนมาให้ถึงสามจุดด้วยกันนะฮะกระจายอยู่ภายในโครงการแต่วันที่พวกเราเข้ามาเนี่ยเขากำลังทำพื้นที่สวนอยู่คาดว่าจะเสร็จประมาณช่วงต้นปีหน้าครับถ้าสวนเสร็จแล้วจะมีตำแหน่ง main park เนื้อที่ประมาณสักหนึ่งไร่อยู่ให้ลูกบ้านสามารถไปพักผ่อนกันได้ด้วยนะครับแต่ว่าวันนี้นะครับที่ผมเข้ามาเนี่ยโซนอาคารคลับเฮาส์เขาทำเสร็จออกมาเรียบร้อยแล้วนะฮะตำแหน่งเนี่ยจะอยู่ติดกับซุ้มทางเข้าด้านหน้าโครงการเลยอย่างแรกเนี่ยผมอยากให้ทุกคนสังเกตฝั่งด้านหลังของตัวอาคารคลับเฮาส์ก่อนเขาจะทำออกมาเป็นกำแพงขนาดใหญ่นะฮะที่บังสายตาจากพื้นที่ถนนด้านหน้าโครงการเอาไว้แล้วยังช่วยกันเสียงได้ด้วยตัวอาคารคลับเฮาส์ตรงนี้ลูกบ้านสามารถมาจอดรถเพื่อขับมาใช้งานได้นะฮะมีที่จอดรถยนต์แล้วก็ที่จอดจักรยานไว้ให้พอเราเข้ามาแล้วเราจะเจอกับสระว่ายน้ำที่เขาเตรียมไว้ให้ก่อนเลยนะฮะจะเป็นสระระบบเกลือนะครับความกว้างประมาณสี่เมตรแล้วก็ความยาวเนี่ยยี่สิบเมตรเรียกว่าเป็นความยาวที่สามารถว่ายน้ำออกกำลังกายจริงจังได้เลยส่วนของเด็กๆก็จะมีการแยกสระไว้ให้ด้วยอยู่กันข้างๆตรงนี้นะครับแล้วก็มีใส่สไลเดอร์เล็กๆให้เด็กๆสามารถใช้งานได้นะครับพื้นที่รอบๆสระเนี่ยก็จะมีพื้นที่ที่กระจายเป็นชุด pool bed จุดนั่งเล่นต่างๆที่ลูกบ้านน่ะมานั่งพักผ่อนช่วงเย็นๆได้แล้วก็ใครมาว่ายน้ำก็มีจุดให้ล้างเนื้อล้างตัวกับห้องน้ำข้างๆกันนอกจากนี้จะมีตำแหน่งของบันไดที่อยู่ด้านหลังตรงนี้ฮะสามารถเดินขึ้นไปชั้นบนได้และชั้นบนก็จะเป็นฟังก์ชันห้องฟิตเนสออกกำลังกายที่บรรยากาศเนี่ยดูโปร่งโล่งมากๆเขาจะวางเครื่องเล่นออกกำลังกายให้ลูกบ้านมาใช้งานพร้อมๆกันได้ประมาณสิบท่านเลยครับ และจุดเด่นสุดท้ายของโครงการนี้นะฮะก็คือทำเลครับ โครงการนี้เป็นโครงการบ้านเดี่ยวในราคาไม่สูงมาก เริ่มต้น สี่จุดเก้าเก้า ล้านบาท ในโซนลำลูกกาที่มีความอุดมสมบูรณ์และใกล้ทางด่วนในการเข้าเมืองด้วยนะครับ ก็คือตัวโครงการเนี่ยเขาจะอยู่ติดถนนด้านหน้าก็คือทางหลวงปทุมธานีหมายเลข ห้าศูนย์สามหนึ่ง ซึ่งเป็นถนนที่วิ่งขนานกับถนนหลักอย่างลำลูกกาครับ แล้วก็มีเส้นทางลัดให้ไปออกถนนลำลูกกาอยู่เป็นระยะระยะนะครับ หรือว่าเราสามารถเข้ามาจากทางถนนฝั่งนิมิตรใหม่ก็ได้ หรือไปออกทางคู่ขนานกาญจนาภิเษกก็ได้ครับ และไปเชื่อมต่อกับถนนหทัยราษฎร์หรือสายใหม่ก็ไม่ยากนะฮะ แต่ด้วยความที่เขาอยู่ใกล้กับถนนลำลูกกาอย่างที่บอกไปนะครับ ซึ่งลำลูกกาในโซนเนี้ยใกล้ๆกันเนี่ยเขาจะมีแหล่งความอุดมสมบูรณ์ให้เราเลือกใช้ได้หลากหลายมากๆครับ ไม่ว่าจะเป็น Big C Place Home Pro Lotus ตลาดต่างๆ ทั้งตลาดนัดตลาดสดไซส์กลางไซส์ใหญ่ และยังมีตัวเลือกของโรงเรียนกับโรงพยาบาลอีกค่อนข้างหลากหลายด้วย เรียกว่าในรัศมี ห้าถึงสิบ กิโลเมตรน่ะมีสถานที่เหล่านี้เป็นปัจจัยเอื้อต่อการอยู่อาศัยระดับหนึ่งเลยครับ และที่ผมบอกว่าโครงการนี้อยู่ใกล้ทางด่วนนะครับเขาอยู่ใกล้ทางด่วนทั้งสองเส้นเลยนะครับ เส้นแรกก็คือวงแหวนรอบนอกกาญจนาภิเษกและอีกเส้นหนึ่งก็คือทางด่วนฉลองรัชด่านจตุโชตินะครับ จากตำแหน่งของโครงการเนี่ยถ้าเราวิ่งไปที่ถนนลำลูกกานะครับจะมีจุดตัดวงแหวนรอบนอก ให้เราสามารถใช้ขึ้นหรือลงก็ได้นะครับระยะทางอยู่ที่ประมาณสัก สามกิโลเมตรครึ่งถึง สี่กิโลเมตรครึ่งครับแล้วก็วงแหวนรอบนอกเนี่ยยังสามารถพาเราไปรอบเมืองสำคัญโซนต่างๆ ได้ อาทิเช่น รามอินทรารามคำแหงหรือว่าลาดกระบังก็ได้นะครับอีกเส้นหนึ่งก็คือทางด่วนฉลองรัชวิธีการใช้เนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้ครับคือให้เราขับรถจากโครงการไปยังจุดตัดวงแหวนนะครับที่ลำลูกกาก่อน แล้วก็วิ่งเข้าไปยังวงแหวนรอบนอกกาญจนาภิเษกพอเราวิ่งไปสักระยะหนึ่งนะครับจะมีป้ายบอกให้เราเบี่ยงซ้าย เพื่อเชื่อมไปยังทางด่วนฉลองรัชได้เลยครับโดยจากโครงการนะไปถึงด่านจตุโชติทางด่วนฉลองรัชระยะทางประมาณ เก้า กิโลเมตร และทางด่วนนี้นะครับเป็นอีกจุดหนึ่งให้เราเข้าไปยังโซนสำคัญต่างๆของกรุงเทพได้ ไม่ว่าจะเป็นเกษตรนวมินทร์ลาดพร้าว ทาวน์อินทาวน์หรือว่าพระรามเก้าเป็นต้นครับ และทั้งหมดนี้นะฮะก็คือจุดเด่นของโครงการ MITTI ลำลูกกา-คลอง 6 นะครับวันนี้นะฮะก็ต้องขอขอบคุณทางสัมมากรที่ให้ผมมาเจาะลึกจุดเด่นของโครงการนี้ ถ้าคุณผู้ชมคนไหนนะฮะมีความคิดเห็นเกี่ยวกับโครงการนี้ก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันด้านล่างได้นะครับสำหรับวันนี้ The Sneak ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ